แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดราศีพิจิกขึ้นครึ่งปีหลังนะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะสำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงปลายปีนี้ทำงานค่อนข้างหนักนะคะ มีงานเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะทำงานหนักพักผ่อนน้อย มุ่งจริงจังในเรื่องงานนะคะไพ่โดดเด่นมากในเรื่องของการที่เป็นผู้ที่ใช้แรงนะคะ โดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวกับการใช้แรง งานด้านการเกษตรเกษตรกรนะคะ บอกเลยว่าออเดอร์ล้นทะลักนะคะ ถ้างานเยอะอย่างเงี้ยแสดงว่าออเดอร์ปังออเดอร์จุกนะคะ บางคนปลายปีได้ผลผลิตทำกำไรมียอดจองยอดสั่งซื้อเข้ามาเห็นแล้วชื่นใจมากๆ ก็คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินพืชผลเกษตรเทือกสวนไร่นาดีมาก มีโอกาสทำกำไรเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ซื้อมาขายไปนะคะ ที่ดินที่นาอย่างเงี้ยขายฝากค่อนข้างดีพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะว่าถ้าเราทำงานกับเพศตรงข้ามนะคะ จะเป็นแฟนก็ได้หรือว่าจะเป็นหุ้นส่วนกับเพศตรงข้ามได้นะคะ ช่วงนี้ดวงส่งเสริมสนับสนุนกันดีมากๆนะคะ สร้างกำไรได้ดีที่สุดเลยนะคะ แต่ทีนี้ พอมาหาเงินเก่งนะคะ หาเงินได้ดีแล้ว การงานดีแล้ว งานหนักงานเยอะแล้วนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวาร ลูกหลาน คนอายุน้อยกว่าค่อนข้างเยอะนะคะ เหมือนกับว่าพอเราเหนื่อยๆมาอยากเปย์กระเป๋าตังค์สั่นนะคะ หมดไปกับการ support ลูกหลานบริวาร หรือคนใกล้ตัวที่อายุน้อยกว่าได้นะคะ ในช่วงนี้ แต่ว่าก็โอเคนะคะ เราก็ยังพอมีเหลือกิน ยังพอมีใช้อยู่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเองก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยอาจจะไม่ได้โฟกัสความรักมากนักในช่วงปลายปีหลัง แต่คนที่มีแฟนแล้วนะคะ ก็จะโฟกัสในเรื่องของการเติบโตไปด้วยกันนะคะ บางคู่เนี่ยจะมีการร่วมหุ้นทำธุรกิจร่วมกันนะคะ จับมือจูงกันไป ที่จะประสบความสำเร็จสร้างธุรกิจให้เติบโตไปด้วยกันนะคะ ส่วนในตำแหน่งของตำแหน่งอรินะคะ สิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจบางคนบอกว่าอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น รวมไปถึงช่วงนี้ใครอยู่ไกลบ้านนะคะ หาเวลากลับบ้านบ้างนะคะ คนไกลเนี่ยคิดถึงนะคะ นาพายบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญบางคนมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าออกรถด้วยปลายปีถามว่าถ้าออกรถมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จไหมมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเพราะว่างานเยอะ statement คุณสวยด้วย รวมไปถึงบางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ แต่ว่าดูแล้วก็จะเป็นเดินทางภายในประเทศเดินทางระยะใกล้ดูงานเดินทางมาดูงานต่างๆ ติดต่อสื่อสารงานต่างๆนะอาจจะไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศเหมือนราศีอื่นๆ เพราะว่าตัวคุณงานแน่นจริงๆ ปลายปีไม่มีเวลาที่จะใช้เงินนะคะ ก็เต็มที่ก็ใช้เงินเกี่ยวกับลูกหลานบริวารไม่ได้ใช้เงินด้วยตัวเองเลย ก็ได้มีความสุขเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่า เป็นปลายปีหลังที่ทำงานหนักกว่าราศีอื่นนะคะ ก็หาเวลารักษาสุขภาพด้วยนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็นอนพักผ่อนให้เป็นเวลา เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพอาจจะต้องระวังเรื่องการพักผ่อนน้อยด้วยนะคะ ก็ขอให้เป็นช่วงปลายปีหลังที่เงินทองไหลมาเทมามีความรุ่งเรืองในชีวิตนะคะเห็นว่าเป็นประโยชน์แม่หมอกุลปาลีฝากกดหัวใจนะคะ แล้วก็กดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ